เตือนหลังสงกรานต์มาแน่ๆอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น คนตายเกลื่อนเมืองเตรียมตัวเตรียมใจไว้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไปและถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านจงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุแล้วเขียนคำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญและพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปเพื่อให้สาธารณชนได้รับฟังเพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมดที่คอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียทีแล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน3วัน7วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคะเช้าวันที่13เมษายนพุทธศักราช2568ที่ผ่านมานั้นเวลาประมาณ 9:24 น.ขณะที่หลายคนกำลังร่วมพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.9 บริเวณประเทศเมียนมาห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ271กิโลเมตรแรงสั่นสะเทือนได้รับรู้ถึงหลายพื้นที่ในภาคเหนือรวมถึงจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย และแม่ฮ่องสอนหลายคนที่อยู่ในอาคารสูงต่างรีบวิ่งออกมาข้างนอกด้วยความตกใจเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แต่อีกมุมหนึ่งสำหรับบางคนที่ติดตามคำทำนายมานานกลับรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณที่จะถูกเอ่ยไว้ล่วงหน้าจากผู้ที่รู้จากพระเกจิอาจารย์ผู้ที่นิมิตที่เคยเตือนว่าช่วงกลางปีถึงปี 2575 คือเวลาการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปไล่เลียงคำทำนายจากหลายแหล่งอีกครั้งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเรากำลังจะนำไปสู่จุดไหน หลายคำทำนายที่เคยดูเหมือนเรื่องไกลตัวกำลังกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งและคราวนี้เสียงเตือนนั้นดังกว่าที่เคยเมื่อหมอปลายพายกระซิบเตือนเอาไว้ว่า ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมในปีนี้นั้น จะเกิดแผ่นดินไหวใต้น้ำที่เชื่อมโยงกับสึนามิในภูมิภาคเอเชีย โดยเฉพาะจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ จะได้รับผลกระทบมากที่สุด เธอยังเอ่ยไว้ว่าจะเกิดน้ำที่ขึ้นจากใต้ดิน และการเปลี่ยนแปลงใต้พิภพทำให้แผ่นดินแตกร้าวผ่ากลาง หลวงปู่ศิลาสายพระภิกษุวิทยาศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ในปี 2573 กรุงเทพมหานครจะเจอกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ ย้ายไปที่โคราชหรือเขาใหญ่จะดีกว่า และได้มีลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลาเล่าต่อกันมาว่า ท่านเคยเตือนภัยในเมืองหลวงไว้ว่า อาจจะเกิดน้ำหลากฟ้าพลิกดิน ในช่วงกลางทศวรรษที่ 70 หลายคนเชื่อว่าอาจจะสื่อถึงปี 2573 ถึงปี 2574 พระอาจารย์ทองใบพระอริยสงฆ์สายอุตรเดช ท่านเคยกล่าวว่าฟ้าจะเปลี่ยนขั้วโลก โลกจะเปลี่ยนทิศทาง แผ่นดินจะไหว เพราะใจมนุษย์ไหว คำนี้น่าขนลุกในเชิงปรัชญา เพราะสื่อถึงว่าการเสื่อมของศีลธรรมมนุษย์ คือแรงกระเพื่อมที่ส่งผลให้โลกทั้งใบฟ้าเปลี่ยนขั้ว หมายถึงดินฟ้าอากาศแปรปรวนอย่างไม่เคยมีมาก่อน โลกจะเปลี่ยนทิศสื่อถึงสนามแม่เหล็กโลก โลกกลับขั้วหรือว่าเปลี่ยนกระแสพลังงานธรรมชาติ ใจไหวโลกไว้ เป็นการเตือนว่าถ้าจิตใจของมนุษย์ยังคงโลภโกรธหลง โลกก็ไม่มีวันที่จะสงบ คำทำนายของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ท่านเคยเตือนว่าหากมนุษย์ไม่รักษาศีลกันแล้ว โลกนี้ก็จะไม่แตกต่างจากนรก และยังกล่าวว่าจะมีน้ำที่มองไม่เห็นวิ่งเข้ามา จะมีไฟที่สัมผัสไม่ได้เผาผลาญใจคน น้ำที่มองไม่เห็นสื่อถึงภัยที่มาเงียบ เช่นโรคระบาด สารพิษหรือพลังงานที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน ไฟเผาใจคือลักษณะของความทุกข์ทางจิตใจที่รุนแรง เช่น ความเกลียด วิตก ความเศร้า หลวงปู่มั่นภูริทัตโต คำเตือนจากคัมภีร์ล้านนา ถ่ายทอดโดยลูกศิษย์สายเหนือ เมื่อถึงเวลาฟ้าสีเลือด ดินจะกลืนบ้าน คนจะกลืนคน คำกล่าวนี้มีในบันทึกในเอกสารใบลานเก่าในภาคเหนือ ซึ่งเชื่อกันว่าได้รับอิทธิพลจากคำสอนของหลวงปู่มั่น ฝ่ายพระอริยสงฆ์ที่รับคำถ่ายทอดต่อมาอีกทอดหนึ่ง ตีความโดยผู้รู้กรรมฐานฟ้าสีเลือดหมายถึง เหตุการณ์ที่ผิดธรรมชาติ เช่น ฟ้าแดงฉาน ฟ้าผ่าฉับพลัน หรือบรรยากาศที่แปรเปลี่ยน จนผู้คนไม่ปกติ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเป็นสัญญาณแห่งการชำระกรรมโลก ดินจรบ้านสื่อถึงภัยพิบัติเช่นแผ่นดินไหว ดินถล่มน้ำท่วม หรือแม้แต่แผ่นดินยุบที่เกิดเฉพาะจุดอย่างรวดเร็ว คนจะคืนคนหมายถึงสภาพจิตใจของมนุษย์ในยุคเสื่อมศีลธรรมคนฆ่ากันเองทรยศหักหลัง แม้แต่คนในครอบครัวเดียวกันก็ไม่ไว้วางใจกัน หลวงปู่ยังกล่าวอีกว่าจะมีวันหนึ่งที่โลกจะเหมือนไร้เงา บางคนตีความหมายเป็นว่าภัยที่มาในเวลาที่คาดไม่ถึง กลางวันอาจจะมืดไร้แสง กลางคืนอาจจะร้อนแรงกว่ากลางวัน เป็นคำอุปมาเชิงลักษณะถึงยุคที่มีความดีไม่มีที่ยืน หลวงปู่คำคณิงวัดถ้ำคูหาสวรรค์จังหวัดอุบลราชธานี ท่านเคยกล่าวไว้ว่าจะมีวันที่ฟ้าจะโกรธน้ำจะวิ่งเข้าจากดิน ไฟจะตกลงจากฟ้า คำนี้มักถูกนำมาเชื่อมโยงกับคำเตือนเรื่องภูเขาไฟใต้ทะเลที่กำลังเคลื่อนไหว น้ำจะวิ่งขึ้นจากดิน มีการเชื่อมโยงกันกับภัยพิบัติแผ่นดินไหวใต้น้ำ หรือการเกิดสึนามิ ไฟจะตกลงจากฟ้าสื่อถึงภัยจากฟ้าผ่า แสงอาทิตย์หรือแม้แต่ภัยจากอุกกาบาต หลวงปู่ยังยืนยันว่าคนที่มีบุญเท่านั้นที่จะอยู่ในพื้นที่ที่ถูกรบกวน สะท้อนถึงหลักกรรมล้วนๆว่าพื้นที่รอดภัยจะไม่ได้อยู่ตามพื้นที่ลี้ภัย แต่จะขึ้นอยู่กับบุญและศีลของแต่ละคนหมอปลายพายกระซิบได้บอกว่าปีนี้เป็นปีงูพิษและภัยธรรมชาติ หมอปลายเรียกว่าปี 2568 หมายถึงปีที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมือง เตือนถึง เรื่องของความเสี่ยงแผ่นดินไหวในกรุงเทพและแผ่นดินไหวและภูเขาไฟทะลุที่ฟิลิปปินส์ ซึ่งบางเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นแล้ว เช่นภูเขาไฟที่ฟิลิปปินส์ปะทุเมื่อวันที่ 8 เมษายน เหตุการณ์ที่คาดว่าจะเกิดน้ำท่วม เทียบกับปี 2554 ดินถล่มและเหตุการณ์โศกนาฏกรรมหมู่ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงกลางปี โหราศาสตร์ที่ได้ทำนายทายทักเรื่องของการเมืองและโรคระบาดทำนายไว้ว่าปี 2568 นี้การเมืองครั้งใหญ่ โดยอาจจะมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีและมีการเลือกตั้งใหม่ เตือนถึงการระบาดของโรคใหม่ที่จะเกิดขึ้น และส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศท่านได้เตือนเรื่องของน้ำท่วมและอุบัติเหตุทางอากาศ อาจารย์ลักษณ์เตือนถึงความเสี่ยงของน้ำท่วมใหญ่ในปี 2568 อาจจะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศไทย คาดว่าจะเกิดอุบัติเหตุทางอากาศที่สร้างความสะเทือนใจให้กับประชาชนและมีคำทำนายของปี 2569 หมอดูฟองสนาม ท่านได้ทายเกี่ยวกับวิกฤตการณ์เศรษฐกิจ หมอดูฟองสนามเตือนว่าในปี 2569 อาจจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงคล้ายกับเศรษฐกิจต้มยำกุ้งในอดีต และแนะนำให้ประชาชนเตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้น โหราศาสตร์จีนท่านได้กล่าวว่าปีชงและปีกะทะ ปีนี้จะปะทะซึ่งในปี 2569 ตรงกับปีมะเมีย ซึ่งในโหราศาสตร์จีนถือว่าเป็นปีชง ปีที่มีการปะทะส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลง หรือความไม่แน่นอนในชีวิต แนะนำให้ผู้ที่เกิดในปีชงทำบุญสะเดาะเคราะห์ และเสริมดวงชะตาเพื่อความราบรื่นในชีวิต จากคำทำนายดวงของพระอริยสงฆ์หมอดูและโหราศาสตร์ ที่มีชื่อเสียงหลายท่าน สามารถสรุปได้ว่าปี 2568 และปี 2569 นี้ เป็นปีที่มีความเปลี่ยนแปลงและก็จะเกิดเหตุการณ์ที่สำคัญมากมาย ทั้งในเศรษฐกิจการเมืองสังคมและธรรมชาติ เพื่อให้เราเตรียมตัวรับมือกับสิ่งเหล่านี้ ควรที่จะมีสติและไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ติดตามข่าวสารและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิด ทำบุญสะเดาะเคราะห์ เสริมดวงชะตาเพื่อความเป็นสิริมงคล วางแผนการเงินและการดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบก่อนออกจากบ้าน ในวันนี้เรามีนิมิตของพระภิกษุชรารูปหนึ่ง จากจังหวัดศรีสะเกษมาเล่าให้กับทุกท่านฟัง ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ศรัทธา พระรูปนี้อาศัยอยู่ที่วัดเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ท่านจำพรรษาเงียบๆ ปฏิบัติกรรมฐานเรื่อยมา ไม่ได้ออกบิณฑบาต ไม่ยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอก จนกระทั่งคืนหนึ่งในสมาธิอันสงบ ท่านก็ได้เห็นภาพที่ไม่เคยเห็นจนลืมทุกวันนี้ ท่านเล่าว่าในนิมิตนั้นอาตมาเห็นฟ้าสีแดงฉาด ดังเลือด ลมร้อนจัดพัดกระหน่ำเสียงต้นไม้ล้มลิ่วทั่วทิศ แผ่นดินเกิดรอยแยกพาดยาวไกล น้ำไม่ไหลจากฟ้า แต่มันพวยพุ่งขึ้นมาจากใต้ดิน อาคารสูงพังลงทีละนิดทีละนิด เสียงผู้คนร้องไห้วิ่งหนีตาย และมีเสียงดังกึกก้องในจิตว่า เมื่อมนุษย์ไม่ฟังธรรมชาติ จึงเป็นผู้สอน จากนั้นท่านก็ได้เห็นเจดีย์เก่าในวัดจมหาย น้ำล้นเข้าไปในโบสถ์ พระพุทธรูปใหญ่ถูกคลื่นพัดโอบ แต่มีแสงสว่างจางๆจากใจของคน ผู้ที่มีศีลธรรมบางคนก็ยังลอยอยู่เหนือน้ำ ท่านลืมตาขึ้นช้าๆแล้วพูดกับพระลูกวัดเบาๆว่า ใครจะรอดไม่ใช่เพราะอยู่บนภูเขา แต่เพราะใจเขาสูงกว่าความกลัว แล้วท่านก็หลับตาลงอีกครั้ง พร้อมเอ่ยประโยคสุดท้ายว่า ภัยที่แท้ไม่ใช่น้ำไม่ใช่ไฟ แต่คือใจที่ไร้สติ แล้วคุณล่ะ เคยมีฝันแปลกๆ หรือเคยเห็นอย่างนี้หรือไม่ คุณคิดหรือไม่ว่าคำเตือนของพระภิกษุชรารูปนี้เป็นเพียงความฝัน หรืออาจจะเป็นเสียงสะท้อนจากธรรมชาติที่เรายังไม่เคยได้ยิน เรื่องที่ท่านได้ฟังในวันนี้ไม่ใช่แค่คำทำนายจากพระภิกษุชรารูปหนึ่งในศรีสะเกษเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเสียงสะท้อนจากหมอปลายพรายกระซิบ คำเตือนจากพระสายกรรมฐาน และผู้ที่นิมิตหลายๆท่านที่พูดถึงสิ่งเดียวกัน อาจจะมีใครที่รู้แน่ว่าสิ่งที่เขาเห็นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แต่เมื่อหลายเสียงคล้ายกัน เราก็จะปฏิเสธไม่ได้ว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น บางคนเลือกที่จะกลัว บางคนที่เลือกที่จะลืม แต่สำหรับผู้ที่มีสติเขาจะเลือกที่จะฟังให้ลึกและอยู่ให้ดี ขอบคุณเรื่องราวในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสติในทุกลมหายใจ มีศีลธรรมทุกการกระทำ และมีแสงนำทางใจของตนเองเสมอ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองมินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ